คุณถูกสอนให้เล่นเกมชีวิตอย่างปลอดภัยเสมอ ใช่ไหม จงเลือกงานที่มีเงินเดือนมั่นคง จงเก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยง จงหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจนำมาซึ่งความล้มเหลว เราใช้ชีวิตภายใต้ความเชื่อที่ว่า ความมั่นคงและความแน่นอนคือจุดสูงสุดของการใช้ชีวิตที่ชาญฉลาด แต่ผมต้องเปิดเผยความจริงที่ว่า นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุด ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรของความธรรมดา ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่การลงมือทำอะไรที่ผิดพลาด แต่คือการไม่ลงมือทำอะไรเลย ความพยายามที่จะเล่นอย่างปลอดภัย คือกลยุทธ์ที่รับประกันว่า คุณจะไม่มีวันชนะในเกมใหญ่ของชีวิต นักคิดที่สร้างความสำเร็จและอิทธิพลระดับโลกไม่ได้กลัวความเสี่ยง พวกเขาแค่เข้าใจกฎของความเสี่ยงในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ พวกเขาเข้าใจว่าความเสี่ยงมีสองประเภท ความเสี่ยงแบบสมมาตร symmetrical risk ที่ผลตอบแทนเท่ากับความสูญเสีย และความเสี่ยงแบบอสมมาตร asymmetrical risk ที่ความสูญเสียมีจำกัด แต่ผลตอบแทนนั้นมหาศาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎ ห้า ข้อของคนโคตรฉลาด ที่จะสอนคนให้มองความเสี่ยงเป็นเพื่อน และทำความเข้าใจว่าทำไมการตัดสินใจที่ปลอดภัยที่สุดในวันนี้ อาจเป็นความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดสำหรับอนาคตของคุณ ก่อนที่เราจะไปที่กฎ ห้า ข้อ เราต้องเปลี่ยนกรอบความคิดพื้นฐานของคุณเรื่องความเสี่ยง ทฤษฎี ความเสี่ยงอสมมาตรและการลงมือทำ คนทั่วไปมองความเสี่ยงแบบเส้นตรง ถ้ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะล้มเหลว ก็ไม่คุ้มที่จะทำ แต่คนโคตรฉลาดมองความเสี่ยงแบบโครงสร้างของเกม พวกเขาถามตัวเองว่า ถ้าฉันล้มเหลว ฉันจะเสียอะไร และถ้าฉันสำเร็จ ฉันจะได้อะไร นี่คือหัวใจของความเสี่ยงอสมมาตร จงจินตนาการถึงการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็ก ที่มีต้นทุนเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย ถ้าคุณล้มเหลว คุณจะเสียเงินลงทุนนั้นและเสียเวลาไปหนึ่งปี แต่ถ้าคุณสำเร็จ ธุรกิจนั้นอาจสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้ตลอดชีวิต นี่คือความเสี่ยงที่มีความสูญเสียที่จำกัดและคาดการณ์ได้ ในขณะที่ผลตอบแทนนั้นไร้ขีดจำกัด คนส่วนใหญ่พลาดโอกาสนี้ เพราะพวกเขาถูกหลอกด้วยความกลัวความล้มเหลวเล็กน้อยที่อาจเกิดขึ้น ความเสี่ยงที่แท้จริงที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้ คือความเสี่ยงของการไม่ทำอะไรเลย หรือ inaction risk การยึดติดกับงานที่คุณไม่ชอบ การไม่กล้าลงทุน การไม่เริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนปลอดภัย แต่มันกำลังทำให้คุณถูกกลืนกินด้วยเงินเฟ้อ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และการหมดอายุของทักษะ เมื่อเวลาผ่านไป การไม่ลงมือทำจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือโอกาสและอิสรภาพของคุณ กฎ ห้า ข้อของคนโคตรฉลาด หนึ่ง กฎของการยอมรับความล้มเหลวที่คาดการณ์ได้ กฎข้อแรก จงเรียนรู้ที่จะล้มเหลวให้เร็วที่สุดและถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนส่วนใหญ่รอให้แผนสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนลงมือทำ ซึ่งมักจะช้าเกินไป และต้องใช้เงินลงทุนที่มหาศาลเมื่อเริ่มทำ คนโคตรฉลาดรู้ว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจะออกแบบการลงมือทำครั้งแรก ให้เป็นการทดสอบที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการทดสอบความล้มเหลวแบบเบาๆ ถ้าคุณต้องการเริ่มทำพอดแคสต์ อย่าซื้ออุปกรณ์ราคา สี่หมื่น บาททันที จงเริ่มด้วยไมโครโฟนราคาหลักพัน ถ้าคุณต้องการเริ่มธุรกิจ อย่าลาออกจากงาน จงเริ่มด้วยการใช้เวลาเย็นและวันหยุดสุดสัปดาห์ทดสอบตลาด การจำกัดความเสี่ยงล่วงหน้าทำให้คุณสามารถล้มเหลวได้หลายครั้ง โดยที่ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว คุณจะได้รับข้อมูลที่มีมูลค่ามหาศาล ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแค่การปรับที่ทาง สอง กฎของการใช้ชีวิตในขอบเขตแห่งความสามารถ กฎข้อที่ สอง จงใช้ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในขอบเขตที่คุณมีความรู้และความเชี่ยวชาญสูงสุดเท่านั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เรียกสิ่งนี้ว่า Circle of Competence หรือวงกลมแห่งความสามารถ คุณต้องรู้ว่าคุณเก่งในเรื่องอะไรอย่างแท้จริง และยอมรับว่าเรื่องอื่นคุณเป็นแค่คนธรรมดา คนส่วนใหญ่มักจะใช้ความเสี่ยงแบบสมมาตรในการลงทุนในสิ่งที่ตนเองไม่เข้าใจ เช่น การตามกระแส และนั่นทำให้เขาพัง คนฉลาดไม่กลัวที่จะเสี่ยงเงินก้อนใหญ่หรือเวลาทั้งหมด ในสิ่งที่เขาเข้าใจกลไกและผลลัพธ์ของมันดีกว่าคนอื่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นนักการตลาดที่เก่งกาจ การลาออกจากงานเพื่อเปิดบริษัทที่ปรึกษา คือความเสี่ยงที่ต่ำสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นนักบัญชี การทุ่มเงินไปกับการเทรดหุ้นรายวัน คือความเสี่ยงที่สูงเกินไป จงขยายขอบเขตความสามารถของคุณให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และใช้ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้ในขอบเขตนั้น สาม กฎแห่งการผูกติดความเสี่ยง กฎข้อที่ สาม จงผูกติดผลลัพธ์ที่คุณสร้างขึ้นมากับผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณเสมอ ปรัชญา Skin in the Game หมายถึงการที่คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของคุณอย่างเต็มที่ คนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงสิ่งนี้ พวกเขาชอบที่จะให้คำแนะนำที่เสี่ยง แต่ตัวเองไม่ได้รับผลกระทบใด ๆ เช่น นักวิเคราะห์ที่เชียร์ให้คุณลงทุน แต่ตัวเองไม่ได้ลงทุนตาม คนโคตรฉลาดรู้ว่าการใส่ผิวหนัง หรือผลประโยชน์ของตนเองเข้าไปในเกม จะทำให้การตัดสินใจของพวกเขามีคุณภาพสูงขึ้นอย่างมาก ถ้าคุณเป็นผู้นำ คุณต้องรับผิดชอบความล้มเหลวของทีมโดยไม่โยนความผิด ถ้าคุณเป็นที่ปรึกษา ค่าธรรมเนียมของคุณควรขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ลูกค้าได้รับ การยอมรับความเสี่ยงส่วนตัวทำให้คนเป็นผู้ตัดสินใจที่ดีขึ้น เป็นผู้นำที่ดีขึ้น และเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงในสายตาของโลก สี่. กฎของการสร้างทางเลือกสำรองที่ง่ายดาย กฎข้อที่ สี่ จงสร้างทางเลือกสำรองที่ง่ายดายและราคาถูกไว้เสมอ เพื่อให้คุณกล้าเสี่ยงมากขึ้น นี่คือการใช้ความเสี่ยงแบบอสมมาตรอีกรูปแบบหนึ่ง คนส่วนใหญ่เผชิญหน้ากับความเสี่ยงแบบ all or nothing สำเร็จหรือก็พังไปเลย แต่คนฉลาดสร้างทางเลือกสำรองที่เป็นเหมือนร่มชูชีพที่พร้อมทำงานตลอดเวลา จงจินตนาการถึงการสร้างรายได้เสริมที่มั่นคงและใช้เวลาเพียงเล็กน้อย รายได้เสริมนี้อาจจะไม่ทำให้คุณรวย แต่มันจะทำให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงกับงานประจำ หรือกล้าที่จะลาออกมาเริ่มธุรกิจของตัวเอง การมี Plan B ที่ไม่ต้องใช้พลังงานมากทำให้คุณสามารถใช้ความเสี่ยงที่สูงใน Plan A ได้อย่างเต็มที่ ทางเลือกสำรองที่ดีไม่ได้มีไว้ให้ใช้ แต่มันมีไว้เพื่อเพิ่มความกล้าในการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ ห้า. กฎแห่งการจ่ายหนี้ความไม่แน่นอนล่วงหน้า กฎข้อที่ ห้า จงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนตั้งแต่เนิ่นๆ แทนที่จะหลีกเลี่ยงมันจนถึงนาทีสุดท้าย ความไม่แน่นอนคือหนี้ที่คนต้องจ่ายไม่ช้าก็เร็ว คนส่วนใหญ่เลื่อนการตัดสินใจที่ยากออกไป พวกเขาเลื่อนการบอกเจ้านายว่าจะลาออก เลื่อนการเริ่มโครงการที่ท้าทาย เลื่อนการเผชิญหน้ากับปัญหาทางการเงิน การเลื่อนหนี้ความไม่แน่นอนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีในระยะสั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องจ่าย คุณจะพบว่าอัตราดอกเบี้ยของความล่าช้านั้นสูงลิ่ว คนโคตรฉลาดเลือกที่จะจ่ายหนี้ความไม่แน่นอนล่วงหน้า พวกเขาเผชิญหน้ากับความจริงตั้งแต่แรก พวกเขาตัดสินใจที่เจ็บปวดแต่จำเป็นอย่างรวดเร็ว การทำเช่นนี้ช่วยให้เขามีเวลามากขึ้นในการรับมือกับผลกระทบ สามารถปรับตัวได้ทันเวลา และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า อย่าปล่อยให้ความไม่แน่นอนควบคุมคุณ จงใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับมันตั้งแต่เนิ่นๆ นี่คือกฎ ห้า ข้อของคนโคตรฉลาดในการจัดการความเสี่ยงและการตัดสินใจ จงจำไว้ว่า ความปลอดภัยคือภาพลวงตา ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ คือการที่คุณเลือกที่จะไม่พัฒนา ไม่เปลี่ยนแปลง และไม่กล้าที่จะแสวงหาสิ่งที่ใหญ่กว่า จงหยุดเล่นเกมอย่างปลอดภัย จงเริ่มต้นใช้ความเสี่ยงอสมมาตร และจงเริ่มสร้างชีวิตที่ผลตอบแทนไร้ขีดจำกัด คอมเมนต์บอกเราว่า คุณจะเริ่มใช้ความเสี่ยงอสมมาตรในด้านไหนของชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้ เราจะมาเจอกันใหม่ใน Deep Dive ครั้งหน้า กด subscribe ช่อง LifeWillChange สามหกห้า เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตทีละก้าวตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันครับ สวัสดีครับ